กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ อยู่ผม Zhevass นะครับ วันนี้อยู่ในรายการ เมาเกมเมอร์นะครับผม คำเตือนนะฮะ การขับขี่สุราทำให้การดื่ม พาหนะลดลงนะครับ ก็โอเคครับ เรามา สตาร์ทกันเลย อ้าว อะไรเนี่ย คันเดียวไม่สนุกครับ ต้องหลายๆคัน โอเคครับ เรามาหลายคันแล้วนะครับผม ไปเลย go go มาแล้วครับ Zhevass ออกไปแล้ว Zhevass ตัดหน้าคันสีม่วง Zhevass ออกไปแล้วนะครับผม โอ้โห ไปแล้วครับ อ้าว overheat what the shit overheat ได้ไงวะ โอเค ไป ไปต่อนะครับ ตัดหน้าคันสี ไม่เป็นไร ไป อ้าว ความเอง เอ้ย อ้าว shit โอเค เราไปต่อกันนะครับ ครับ เหมือนที่คำเตือนบอกนะฮะ ว่าการ ขับขี่สุราทำให้สมรรถภาพในการดื่ม พาหนะลดลงนะฮะ อ้าว ล้มอีกแล้วกู ไป เอ้ย อ้าว โอเคครับ ผ่านรอบแรกมาแล้ว เย่ปาดหน้าแม่ง อ้าว overheat วัด อะไรวะ overheat บ่อยจัง ไปเลยช่างหัวมัน อ้าว ไม่เป็นไรครับ มา เรามาต่อกัน ไม่ อ้าว ครับ ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้น ถึงตัวเลยกันทีเดียว อ้าว อะไรวะ ไปเลยยาวๆ มา อ้าว โอ้โห finished โอ้ ไม่ได้ที่หนึ่งอ่ะ ได้ที่เท่าไหร่ครับ ได้ที่สี่ วัดดาบ ไม่ยอมครับ ตะกี้เราไม่ยอมนะฮะ เราต้อง ได้ที่หนึ่งสิครับ เพราะเราคือเมาเกมเมอร์ ปาดหน้าไหมอ้าว ล้มทั้งคู่เลย อะไรวะ มา อ้าว อีกแล้ว ลืมดูนะครับ overheat อีกแล้ว ไม่เป็นไร ไปเลย ปาดหน้ามันซะเยี่ยม เอ้า อ้าวไม่โดดสูงยังวะ โอเคครับผ่านไปแล้วรอบละปาดหน้ามันสี่บาทปาดอ้าวไม่โดนไม่เป็นไรครับ เอา overheat what the อีกแล้วอะไรวะ ปาดหน้ามัน shit ไปเลย โอเคครับเราโดดได้ perfect แม่ง กูว่าแล้ว เฮ้ยอ้าวโฮไม่เป็นไรครับไทม์เราได้แล้ว เยี่ยมที่หนึ่ง เราไปสนามต่อไปกันเลยงั้น เยี่ยม มา โก้ ปาดหน้าแม่ง นี่ เยี่ยมเสร็จไปสอง เดี๋ยวมันก็มีคนอยู่ข้างหน้าเราอีกนะฮะ ไม่รู้มันแข่งกันกี่คนตะกี้ก็สตาร์ทกันอยู่4คน อ้าว overheat อีกแล้ว ไม่ อ้าวไป ไป เยี่ยม ไกลๆเลยเชียดโอ้ยเกือบ อ้าว กำเลย จัดไปมา นี่ปาดแม่ง go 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 โอ้โอ้โอ้ไม่โดนเว้ยนี่ อ้าว ครับ <laughs> ไปยาวๆยาวๆ ไอ โอเคยาวไป โอ้โหที่หนึ่งแน่นอนครับอย่างนี้ เยี่ยม เยี่ยม จำเลย มา track 3อ้าว ไป เหมือนเดิมครับปาดนะ <laughs> อ้าวกำ นะครับโทษฐานที่ปาดหน้าชาวบ้านนะ ล้มทีแม่งล้มยาวอ้าว ล้มทีล้มยาวเลยนะครับ ไป ปัด เอ้ย โอเคครับเราทำเวลาได้ดีนี่หลบมัน มานี่ เอ้ยนี่เยี่ยมโอเคครับรอบแรก มันวิ่งเป็นวงกลมตรงอ้าว เชียด มันวิ่งเป็นวงกลมตรงไหนเนี่ยผมเห็นมัน วิ่งเป็นทางตรงตลอดเลย มา อ้าวอีกแล้ว อะไรวะ มา เอาเกิดอะไรขึ้น แน่กะจะปาดสักหน่อย แล้วมึงจะ ปาดทำไมล่ะครับนี่เอาคืนซะ finish ที่หนึ่ง เยี่ยม หรือเปล่า เยี่ยม <laughs> โอเค track 4 go โอ้โห ตามไม่ทันสักคันเลยว่ะ ปาดหน้าใครไม่ได้เลยเว้ยไม่ยอมเว้ย ปาดอ้าวเชียด ปาดมัน ไปไหน อ้าว ตายกูตายอย่างนี้ โอเค ปาด ปาด เฮ้ย โอ้โหทันไหมเนี่ย <laughs> เยี่ยม เยี่ยมมานี่ไอ้หมวกนี่ปาดแม่ง ปาดอีกนะครับ ถ้าเป็นเรื่องจริงไม่อ้าว ไม่มีใครแซงเราได้หรอกนะฮะโอ้โห ห่างกัน4ไม่สิ3นาทีกว่าที่ เฉียด วัด ทำไมได้ที่ อ้าว แมตช์5หรือ ไม่รู้เล่นไปก่อน โอ้โอน่าจะใช่นะแมตช์5โอ้โอ อ้าว shit ปาดหน้ามัน เยี่ยมไปยาวๆไม่รุนเว้ย โอ้ เตียวเตียวเตียว มา มา What the fuck เขาถึงบอกว่าเมาแล้วห้ามขับนะครับ อาจจะเป็นประมาณนี้ก็ได้นะฮะ อ้าวความไม่เป็นไรไปอ้าวกูความ เชียด อะไรวะ28 วิ ปาดมันซะให้หมด อ้าว overheat Oh my god ยะ ว่าละ7 วิ ไม่ทันแน่ครับ โอเคพลาดที่1แล้วนะฮะ โอ้ ที่เท่าไหร่ไม่รู้ที่7โอเคครับ วันนี้ก็หมดเวลาของ Zhevass แล้วนะครับอยู่กับเมาเกมเมอร์วันนี้นะฮะ ขอบคุณ ทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับผม ชอบกดไลค์กดซับตะไคร้ได้นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ